สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตรงเวนิสนะครับ นี่ครับ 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 เป็นร้านอาหารนะตรงนี้โอ้เราเข้ามาในร้านอาหารของเขาเลยใช่ไหมตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาแวะชมด้านใน เป็นประตูหนึ่งนะครับ ด้านหน้าเลยประตูหนึ่งด้านหน้าเลยก็ เข้ามาด้านในก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ แมนคอฟฟี่บาร์นี่ครับ แล้วก็จะมีด้านนี้นะนี่ มีรูปปั้น แล้วก็จะมี โอ้สูงมากเลยครับ สูงมากเลย เข้ามาด้านในนะครับ นี่ครับเข้ามาด้านใน เข้ามาด้านใน น่าจะเข้าได้ จะเป็นร้านอาหารร้านหลายๆอย่างเลยนะโอ้โหร้านอาหารด้านโน้นผมก็ไม่รู้ว่าเข้าด้านไหน นู่นด้านโน้นเลยโน้น มี น้ำนะครับเหมือนเวนิสวานิสเนี่ยมีน้ำตรงนี้ น้ำเข้าไปด้านในเดี๋ยวจะเดินพาไปดูด้านในนะครับ ด้านข้างร้านอาหารนะครับ รถหรูเลย ด้านหน้า เดินไปเรื่อยๆนะครับเข้าไปดูด้านในดู จะเป็นร้านค้า ผมไม่ทราบว่าร้านอะไรเนี่ย International สำนักงานกฎหมาย อ๋อด้านในก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ ด้านนี้จะเป็นออฟฟิศ อ๋อเข้านี้ก็จะเป็นร้านอาหารของใครของมันเลยนะ ผมไม่ทราบว่าถ้าผมเดินเข้าไปเนี่ย ถ้าผมเดินเข้าไปก็น่าจะต้องไป ร้านอาหารเขาละมั้งผมไม่ทราบเหมือนกัน เวลาเปิดประตู 6 โมง ปิด 21อ๋อจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเข้าร้านอาหารด้านนี้ นี่คือเป็นร้าน อาหาร เดินเข้ามาด้านในเดินเข้ามาด้านในก็จะติดด้านนี้ น่าจะเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะใครรู้ก็บอกด้วยนะครับผม ใครรู้ก็บอกต่อ ก็เข้าต่อ ออกมาด้านนอกแล้วก็เข้าต่อ นี่ครับ กู๊ด ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ เข้าไปด้านนี้ อ๋อแต่อันนี้ แกนพาโต้ ทะลุ อ๋อจะเป็นประตูร้านครับเนาะอันนี้จะเป็นประตูร้านแกนพาโต้นี่เข้าไปด้านนี้ อ๋อ แปลกดีนะครับผมด้านใน อ๋อ ด้านนี้จะเป็น น่าจะเป็นที่ถ่ายหนังถ่ายอะไรสักอย่าง นี่ครับ ข้างใน สวยดี